ตามกลิ่นละไอกาแฟมาค่ะทุกคน ดูสิ ว้าว สงบแล้ว ปิดไฟให้เลยนะ ขอคนแรกเลยด้วย หอมสุดๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะแบบ โอ้ยหอมกาแฟขึ้นมาถึงห้องพี่กาแฟอีกแล้ว ไปไหม ไปกับแม่ไหมคะ ดูทรงนี้จะนอนนี่ แล้วถอนหายใจ ถอดเสื้อทีมปีนต้นเตรียมปีนต้นไม้อีกแล้ว นั่งเฝ้าต้นไม้เลยค่ะทุกคน นั่นไง เออ สวบสวบเข้าไปเลย ปีนเลย ปีนเลย ฟูฟูเลย ไปเขาปีนต้นไม้ เราไปทำกาแฟของเราดีกว่าค่ะทุกคน นี่ได้แอบเอานะใส่ลงไปหม้อหมูกระพอดเรียบร้อยให้เขาเย็นค่ะทุกคน ที่เหลือน้ำแข็งที่เหลือใส่แก้วค่ะ เมนูเย็นแน่ๆวันนี้ <laughs> แต่ยังติดใจลาเต้นะ เดี๋ยว มีนมอยู่ทำลาเต้อะไรสักอย่างไหมทุกคน เลือกไม่ถูกลำไยกระเจี๊ยบ มะขาม น้ำบ๊วย มะม่วงองุ่นก็มีนะ แต่วันนี้อยากกินกระเจี๊ยบ ทำลาเต้น้ำกระเจี๊ยบค่ะทุกคนว้ายสะดุ้งหมด โผล่ออกมาตอนไหน อยากกินแหม่มแมมใช่ไหมคะไปเดี๋ยวแม่พาไป พักทำก่อนทุกคนพาลูกไปกิน พาลูกสาวไปกินแหม่มแมมก่อนนะคะ อยู่กันสองคนก็จะวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะบ่นบ่นหิวข้าว อืมเออลืมเปิดฝาอ่ะเอาให้แล้วลูกอ่ะ นี่นะพี่กินเองนะ เดี๋ยวแม่ไปทำกาแฟต่อนะ แหม่มแมมเองนะคะ ชอบให้แม่เฝ้าตอนแหม่มแมมใช่ไหม แหม่มแมมเองนะแม่หิวกาแฟเหมือนกันพี่ก็กินแม่ก็จะกินด้วยนี่ไงเรายังมีนมอยู่ เมื่อกี้เรา ฝากน้ำแข็ง ไว้ในตู้ฟรีซนะ ออกมาละ จัดการเลยนะ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบก่อนอันอื่นเลยอุ้ยพอละ เดี๋ยวมันมีนม นมกับกาแฟอีก อืม ให้เขาทำแบบหวานน้อย อืม ไม่ชั่งตวงวัดนะ คุณนิดประมาณใส่ไปเลยนะ แล้วก็นมนะทุกคน น้ำกระเจี๊ยบ กาแฟกระเจี๊ยบนมสด อ่า ก็เป็นลาเต้กระเจี๊ยบจ้า อืม นี่อยากให้มัน แดงๆเปลือกๆใส่ กระเจี๊ยบไปอีกนิดนึง เอ้า เขาก็ลงไปข้างล่างอยู่ดีทุกคน แต่ก็เออแซมแจม ไม่เป็นไรเราใส่กาแฟไปเลยแล้วกัน กาแฟยังเข้มอยู่นะว่าใส่น้ำแข็งไปก้อนเดียวเมื่อกี้ ว้าว หอมที่สุด น้ำลายสออีกแล้วทุกคน ละมุนมากเลยสี อยากเติมอีกนิดนึงอ่ะกาแฟ จะล้นไหมเนี่ย ว้า ลาเต้กระเจี๊ยบ ถ่ายรูปก่อน มาค่ะ ลาเต้น้ำกระเจี๊ยบ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อดใจไม่ไหว ขอซดด้านบน อืม ละมุนมากเลยอ่ะ แต่นุ่มๆเนาะ สีปนนมแล้วอ่ะ แต่หอมกาแฟมากเลยนะ ยังยังไม่ค่อยหอมนมแต่เริ่มมาละ ดูดข้างล่างก่อน อืม นี่ไง ข้างใต้ถึงจะได้กลิ่นกระเจี๊ยบ อุ๊ย คนแล้วสีแบบละมุนละมุน อยากให้เห็นสีจริงๆอ่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ เย็นสดชื่น หอมกาแฟแล้วก็หอมนมกับน้ำกระเจี๊ยบตามกันมาติดๆเลย อืม กาแฟนำแต่ว่ากระเจี๊ยบกับนมเนี่ย หอมมาแบบแทบจะพอๆกันแต่ว่ารสมันนุ่มมากเลย ใช้นมรสจืดนะ แล้วใช้ความหวานจากกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็ทำเป็นหวานน้อย แต่พอมาเจอกาแฟแล้วมันแบบว่า กลมกล่อมรสชาติถูกปากพอดีพอดีเรา เราไม่ชอบหวานเยอะ ของนี้ไม่ชอบหวานเยอะ อืม โอ้ยละมุนละม่อมเสมอ นมกับผลไม้และกาแฟ อืม ฉด เอ้ย ฉดอะ สดชื่น เช้าๆแบบนี้ อืม อร่อยกลมกล่อมเข้ากันทุกสิ่งอย่างไปอีกเมนูหนึ่งแล้วค่ะ อืม อร่อยเกลี้ยงทุกทีเลย